สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Baw kholanta กันอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้จะไปเที่ยวงานที่หน้าโลตัสก็คือ จะมีน้องๆพี่ๆทุกๆคนเขาจะไปประกวดรถยนต์แล้วก็ประกวด รถมอเตอร์ไซค์นะครับรถเครื่องนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยว ไปเล่นกันในงานว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเค เข้าสู่งาน แล้วนะครับตอนนี้ทุกคน ฮะ สอง
ผมอยากเที่ยวชมจังเลย
ฮะ
นครที่ไหนเด็กบ้างครับ บอกผมเลย
บรรยากาศของงานนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นรถยนต์ กระบะ ต่างๆ โอ้โห โอเคครับ <laughs> ก็มาถึงก็ประมาณว่านะครับ มาดูเนื้องานกันก่อนนะครับลงรุ่นสมัครกันก่อนนะครับสวัสดีครับ <laughs> โอเค มาถึงก็เจอช่างเป็ดยะลานะครับคนดังใน TikTok อยู่ช่วงนี้นะครับ
เขาเรียกว่ามาออกบูธให้กับเฮงสกู
โอเคครับ
ใช่ก็สนับสนุนด้วยรางวัลอะไรในงานนี้ด้วย
โอเคแล้วก็มีของแจกเป็นสินค้าจากเฮงสกรูนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับน้องๆนะครับก็มากันได้นะครับผม
นี่ครับ เดี๋ยวใครดูคลิปก็ไปเอาพวงกุญแจของแจกที่ร้านบังด้วย
โอเคใครคอมเมนต์ในคลิปนะครับมีพวงกุญแจแจกที่ร้านนะครับไปเอาที่ร้านได้เลยแล้วก็
เดี๋ยวเอาไปให้ด้วยไปรับที่ร้านได้เลย
ใช่แคปจอมาแคปจอตอนนี้มาแล้วก็ไปรับที่ร้านได้เลย
นะ แล้วคราวนี้ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ให้ด้วย
โอเคนะครับ
สำหรับลูกค้าของบัง Baw kholanta
โอเคครับ
ครับอันนี้ฝากไปด้วยฝากไปที่ร้านด้วยนะ
โอเคขอบคุณครับ บังอัดมาถึงก็ได้ของแจกแล้วนะครับบังอัดโอ้โห สวัสดีครับ
เสื้อตัวใส่
บรรยากาศ ฝั่งมอเตอร์ไซค์นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซน PCX นะครับ เดือดๆกันทั้งนั้นเลยตอนนี้นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ไปดูของรถยนต์กันนะครับดูรถมอเตอร์ไซค์กันไปก่อนนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โห คลิปนี้ยาวๆหน่อยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเจอบางชิดอีกแล้วครับกี่รอบครับวันนี้โอ้โห อันนี้สุลต่านผู้นำ อะไรนะ
ครับ
นมเค้ก
PCX
อ๋อ PCX นึกว่านมเค้กโอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่โอเค อันนี้รุ่นอะไรนะ นี่รุ่นอะไรนะ
สวยงามครับอันนี้ MSX ครับ
อ๋อยังจำได้อยู่ก็แสดงว่ายังรักเขาอยู่ด้วย <laughs> โซนิกนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
บังยังจำคันนี้ได้ไหมครับยังจำคันนั้นได้ไหม
ตอนนี้มาจอดแอบอยู่นะครับเจ้าของหายไม่รู้ไปไหนครับ น่าจะพา ไฟนะครับไฟโอ้โห วัยรุ่นทวนแบบ โอ้ยนะครับ แจ่มจรัสกันทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> บรรยากาศนะครับ ตอนนี้2 ทุ่มกว่าๆนะครับ โอ้โห บูธร้านอาหารก็อยู่โซนฝั่ง ขวามือนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผู้คนเยอะแยะมากมายทีเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้ยาวๆหน่อยนะครับทุกคน งานประกวด รถนครศรีธรรมราชนะครับ โอเค ใจเย็นมือ
ให้คนที่แบบตั้งใจอ่ะตั้งใจ
ตั้งใจจริง
แล้วอ่ะให้เราเดินผ่านอ่ะ เออเนี่ย ใครไม่แบมือก็ผ่านเลยใครไม่แบมือผ่านเลย
ครับเรียบร้อยเข้ารอบพอดี บรรยากาศณเวลานี้นะครับทุกคน บรรยากาศตอนนี้นะครับ ไปดูกัน มันต้องอย่างนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปคาโชว์ครั้งที่ 2 นครศรีธรรมราช ขอบคุณที่ดูคลิปนะครับ